มีใครรู้ไหมครับว่าทองกัมพูชาหรือว่าทองรูปพรรณเขมรเนี่ยเปอร์เซ็นต์อะไรฮะพอดีวันนี้ครับเบิร์ดไถ่ทองได้ทองมาเส้นหนึ่งฮะเส้นนี้ครับไปไถ่ตั๋วจำนำมานะฮะไถ่ถอนมาเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นทองของที่ไทยครับปรากฏว่าไปเจอลูกค้าครับลูกค้าเป็นคนกัมพูชาเป็นคนเขมรนะน้องเขาเลยว่าอ้าวจริงๆทองอันเนี้ย เขาเป็นทองกัมพูชาพอดีว่าเบิร์ดไถ่ทองเอาเอามาชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยสามสิบเจ็ดกรัมมันไม่ได้ตรงสองบาทไงมันมากกว่าสองบาทแล้วก็ไม่ถึงสองบาทห้าสิบไม่ถึงสามบาทนะก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วก็พอเอาสร้อยมาตรวจสอบปรากฏว่าปั๊มไม่เหมือนทองไทยได้ความว่าเป็นทองกัมพูชาซื้อมาจากร้านใหญ่ในกัมพูชาเลยแล้วเอามาจำนำที่เมืองไทยแล้วก็ตกมาถึงมือเบิร์ดไถ่ทองอยากรู้ไหมทองกัมพูชาเส้นอย่างนี้ขายได้เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์อะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ จริงๆถ้าดูไปแล้วก็เหมือนทองไทยไม่มีผิดเลยนะลายก็เป็นลายเหมือนกันนะแต่มีจุดที่ต่างอยู่ฮะก็คือตรงตะขอนี่แหละครับที่สร้อยเหมือนปกติฮะเหมือนทองไทยแต่ว่าที่ตรงแถวๆตะขอที่เวลาปั๊มเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าทองไทยเขาจะปั๊มว่าเก้าหกห้าใช่ไหมอันนี้เป็นปั๊มแบบเป็นภาษาอังกฤษอะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทองเคเหมือนกับทองเมืองนอกเลยนะว่ากี่เคอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยแล้วกันนะว่าหลอมออกมาเลยเอาไปหลอมเลยว่าจะออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะโอเคครับมาที่ร้านสินชัยนะครับผมนะร้านร้านหลอมทองนะฮะเอาทองมาเช็คดูเดี๋ยวลองเช็คที่เปอร์เซ็นต์ด้านนอกก่อนนะฮะว่าที่ด้านนอกตัวสร้อยเนี่ยจะออกมาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคอ่าเปอร์เซ็นต์กำลังจะออกแล้ว อุ้ย ร้อย
ร้อยเลย
ร้อยเหรอ เฮ้ยใช่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองไปหลอมดูนะว่าเปอร์เซ็นต์หลังหลอมจะเป็นยังไงนะมาดูกันว่าทองกัมพูชานะฮะรูปพรรณกัมพูชากับทองไทยเปอร์เซ็นต์ใครจะมากกว่ากันนะฮะเดี๋ยวไปหลอมกันเลยครับโอเคครับใครอยากมา หลอมทองขายก็มาได้เลยนะฮะร้านสินชัยร้านนี้ราคาดีที่สุดแล้วครับเช็คเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะฮะมีทองแปลกๆก็มาเลยมาดูกันครับ ทองเขมรเอ้ยทองกัมพูชานะฮะ หลอมมาจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับเมื่อกี้วัดแล้วนะครับทองที่ผิวเนี่ยร้อยแต่ก็ไม่แน่หรอกมันอาจจะมีพวกผสมมีเจืออยู่น้ำผสมน้ำประสานนะต้องมาดูหลังหลอมอีกทีครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะอันนี้เป็นก้อนแล้วเดี๋ยวดูว่าจุ่มออกมาแล้วเนี่ย หน้าใสตูดใสหรือเปล่าถ้าหน้าใสตูดใสนี่ก็น่าจะเปอร์เซ็นต์สูงฮะยังไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บ ออกมา โอ้โห เป็นไงฮะ
สวยครับ
ถามถามมืออาชีพของคนหลอมหน่อย ดูแล้วอย่างนี้น่าจะเปอร์เซ็นต์เป็นไง
เก้าเก้าเลยครับ
คิดว่าเก้าสิบเก้าเหรอ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวไปวัดดูว่าเก้าสิบเก้าจริงไหมครับก็ดูแล้วทองช่างบอกว่าเหมือนทองไต้หวันฮ่องกงเลยนะฮะเนี่ยดูแล้วน่าจะเปอร์เซ็นต์ดี เดี๋ยวไปวัดกันนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับหลังหลอมเมื่อกี้ก่อนหลอมเห็นแล้วว่าขึ้นร้อยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่าหลังหลอมเป็นยังไงครับ โอเคเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วฮะเป็นไงครับช่าง
โอเคครับ เก้าเก้าสามครับ
เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห
ดอกไปนิดเดียวเอง
drop ไปนิดเดียวเรียกว่าสูงมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าได้เท่าไหร่นะฮะ โอเค น้ำหนักออกมานะฮะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับผม โอเคครับ ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขายได้ที่ร้านสินชัยนะครับ กำละ สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ ให้ดูสดๆดูพร้อมกันเลยนะครับ ขายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบสาม โอ้โห ใครอยากเอาทองมาขายก็มาขายได้เลยนะ ที่ร้านสินชัยรับซื้อทองนะ รับรองว่ามาขายร้านนี้เนี่ยได้ราคาดีจริงๆนะ ส่วนใครที่สงสัยว่าทองรูปพรรณกัมพูชากี่เปอร์เซ็นต์ก็หลอมมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงกว่าทองไทยอีก โอ้โห เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะฮะเนี่ย โอ้โห ก็รับรู้กันไปก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ